ทุกการเดินทางมีหลายสิ่งหลายอย่างให้พบเจอ และสิ่งเหล่านั้นล้วนน่าค้นหา พบกับ TheDocJourneypodcast เพราะทุกเรื่องมีที่มา สวัสดีครับ หมอบีมนะครับ จากช่อง TheDocDiary ครับ กลับมาสู่รายการ TheDocJourneypodcast กันอีกแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์ที่แล้วพาทุกท่านเนี่ยไปเที่ยวยังเมืองซูริชประเทศสวิตเซอร์แลนด์มาแล้วนะ หวังว่าทุกท่านเนี่ยคงจะได้เห็นบรรยากาศของเมืองที่แสนสวยงามใช่ไหมครับ แล้วรู้กันไหมครับว่าทำไมสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยถึงได้ดูสวย ไม่ได้ดูบอบช้ำอะไรขนาดนี้ เป็นประเทศที่ดูเหมือนยังมั่นคงอยู่ในยุโรปได้ครับ เพราะสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาไม่ได้มีสงครามมาทำให้ประเทศของเขาเนี่ยต้องบอบช้ำนั่นเองทำไมล่ะครับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยถึงรอดพ้นจากสงคราม การทำสงครามนะครับเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับสำหรับในหลาย ๆ ประเทศ โดยเฉพาะในแถบยุโรปครับสำหรับยุโรปเองเนี่ยถือได้ว่าเป็นดินแดนที่มีประวัติศาสตร์เต็มไปด้วยสงครามการนองเลือดเลยครับไม่ว่าจะเป็นสงครามยุคนโปเลียน สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สงครามโลกครั้งที่สอง และจนกระทั่งไปถึงสงครามเย็นอีกด้วย แต่ท่ามกลางไฟสงครามเหล่านี้นะครับกลับมีประเทศหนึ่งครับที่ยังยืนหยัดอยู่ได้ โดยที่ไม่มีใครเนี่ยกล้าเข้าไปลุกลาน นั่นก็คือสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองทำไมประเทศนี้ครับถึงรอดพ้นจากสงคราม เป็นเพราะพวกเขาโชคดี หรือเป็นเพราะเบื้องหลังของพวกเขาเนี่ยมีอะไรที่เราไม่รู้หรือคาดไม่ถึง วันนี้นะครับจะพาทุกท่านเนี่ยไปเจาะลึกความลับของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ประเทศที่ไร้สงคราม แต่อยู่ท่ามกลางสมรภูมิของโลกใบนี้กันครับ จะบอกว่าดินแดนที่ตั้งของสวิตนะครับไม่เคยเป็นสมรภูมิรบมาก่อน มันก็ไม่ถูกซะทีเดียวครับ แต่มันเป็นสงครามที่เกิดมาตั้งแต่ยุคโบราณครับ ดินแดนแห่งนี้นะครับเคยเป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยครับของชนเผ่าต่างๆ แล้วก็มีการแย่งชิงกัน จนกระทั่งนะครับพื้นที่ของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยตกอยู่ภายใต้การปกครองของชนเผ่าพื้นเมืองอย่างชาวเซลติก และหลังจากนั้นนะครับในช่วงปี ห้าสิบแปด ก่อนคริสตกาลครับจูเลียสซีซ่าร์ก็ได้ยกทัพและกองกำลังจากจักรวรรดิโรมันเนี่ยเข้ามาปราบปรามชนเผ่าพื้นเมืองทำให้พื้นที่ของสวิตเซอร์แลนด์ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมัน และถูกจัดให้เป็นหนึ่งในจังหวัดของจักรวรรดินี้ เมื่อโรมันนะครับเริ่มอ่อนแอลงในช่วงปลายศตวรรษที่ สาม ชนเผ่าเยอรมนิกนะครับก็ได้เริ่มรุกรานเข้ามาในดินแดนสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็เมื่อจักรวรรดิโรมันตะวันตกนะครับล่มสลายในปี สี่ร้อยเจ็ดสิบหก พื้นที่สวิตเซอร์แลนด์แห่งนี้นะครับก็ถูกแบ่งออกเป็นพื้นที่ทางตอนเหนือ และพื้นที่ทางตะวันตกครับ ซึ่งต่อมานะครับอาณาจักรแฟรงก์ก็ได้เข้ามารวบรวมดินแดนแห่งนี้เข้ากับจักรวรรดิของตน ในศตวรรษที่ สิบสาม นะครับดินแดนแถบสวิตเซอร์แลนด์อยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์ฮับสบวร์กครับ ซึ่งเป็นฐานอำนาจสำคัญเลยนะครับของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ แต่ทว่าชาวบ้านและขุนนางท้องถิ่นแถบเทือกเขาแอลป์นะครับต้องการที่จะเป็นอิสรภาพจากราชวงศ์ฮับสบวร์ก พวกเขาก็เลยร่วมมือกันลุกฮือต่อต้านครับ จนกระทั่งในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันส สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ผู้นำจากรัฐทั้งสามในแถบนั้นได้ลงนามกติกาสัญญาปี หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นพันธมิตรป้องกันตนเองครับ โดยให้คำมั่นว่าจะช่วยเหลือกันหากมีการโจมตีจากศัตรูภายนอก และนี่ครับถือเป็นจุดเริ่มต้นของการกำเนิดสมาพันธรัฐสวิสในยุคโบราณ ในศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ครับ สมาพันธรัฐสวิสยุคโบราณครับได้ขยายเพิ่มเป็น แปด รัฐ โดยรวมเอาเมืองรูเซิร์น ซูริช และเบิร์นเข้าไปด้วย โดยเอาชนะกองทัพของฮับสบวร์กครับในยุทธการสำคัญต่างๆได้ และได้รับเอกราชทางการปกครองจากจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ในช่วงปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อเราพูดถึงสวิสในยุคนั้นนะครับจะมีอาชีพอาชีพหนึ่งนะที่เราไม่พูดถึงเนี่ยเป็นไม่ได้เลย นั่นก็คือทหารรับจ้างสวิสนั่นเองครับ ทหารเหล่านี้นะครับเป็นหนึ่งในนักรบรับจ้างครับที่ใช้หอกเป็นอาวุธ พวกเขาเนี่ยเป็นที่รู้จักจากความกล้าหาญ มีวินัยที่เข้มงวด และทักษะการต่อสู้ที่เหนือชั้น ซึ่งทำให้มหาอำนาจของยุโรปนะครับหลายๆแห่งเนี่ยต้องการจ้างพวกเขาครับเข้าไปสู่กองทัพของตนเอง หลังจากที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยได้รับเอกราชจากจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ ถึงแม้สวิตเซอร์แลนด์นะครับจะเต็มไปด้วยประชากรที่แข็งแกร่ง แต่พวกเขาครับกลับขาดทรัพยากรทางเศรษฐกิจ เพราะพื้นที่แห่งนี้มันเป็นภูเขาสูง ไม่สามารถทำพื้นที่เกษตรกรรมได้ ชาวสวิสจำนวนมากครับก็จึงเลือกเส้นทางที่จะไปเป็นนักรบรับจ้างเป็นอาชีพหลัก แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับการต่อสู้โดยเน้นกำลังคนถือหอกเนี่ยกลับสู้คนถือปืนไม่ได้ครับ มันก็เลยทำให้อาชีพนี้ค่อยๆเลือนหายไป ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด นะครับ กองทัพปฏิวัติฝรั่งเศสครับ ภายใต้การนำของนโปเลียนโบนาปาร์ตได้บุกเข้ามายังดินแดนสวิตเซอร์แลนด์ โดยฝรั่งเศสนะครับต้องการให้สวิตเนี่ยเป็นรัฐบริวารของพวกเขา เพื่อควบคุมเส้นทางทางยุทธศาสตร์ในเทือกเขาแอลป์ นโปเลียนนะครับได้กำหนดให้สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยต้องส่งทหารเข้ากองทัพฝรั่งเศสครับ รวมถึงใช้ดินแดนเพื่อเป็นฐานทัพในสงครามกับออสเตรียและปรัสเซียหรือเยอรมนีในปัจจุบัน แต่แล้วครับเมื่ออำนาจของนโปเลียนเนี่ยเสื่อมถอยลงในช่วงปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม สวิตเซอร์แลนด์ครับถูกกองทัพพันธมิตรประกอบไปด้วยออสเตรีย ปรัสเซีย รัสเซีย เข้ายึดครองทำให้สวิตเซอร์แลนด์นะครับประกาศความเป็นกลาง และเริ่มฟื้นฟูระบบสมาพันธรัฐได้อีกครั้ง และการประชุมรัฐสภาของเวียนนาครับในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ชาติยุโรปครับก็ได้ยอมรับสวิตเซอร์แลนด์ในฐานะรัฐเป็นกลางถาวร และสิ่งนี้เองครับเป็นตัวที่ทำให้สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยไม่เคยต้องเป็นดินแดนสมรภูมิ หรือต้องส่งทหารไปร่วมรบในสงครามครั้งไหนอีกจนถึงปัจจุบัน แม้ว่าทวีปยุโรปนะครับจะถูกเผาผลาญไปด้วยไฟสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสงครามโลกครั้งที่สองครับแต่สวิตเซอร์แลนด์ครับก็ยังสามารถรักษาความเป็นกลางและรอดพ้นจากการรุกรานมาได้อย่างสำเร็จ มันเป็นผลมาจากปัจจัยทางด้านภูมิศาสตร์ การทูต การทหารและเศรษฐกิจครับ ในเรื่องของภูมิศาสตร์นะครับด้วยความที่ว่าเขามีเทือกเขาแอลป์อยู่ตรงกลางเนี่ยมันเป็นด่านปราการทางธรรมชาติเลยครับที่ทำให้ยากต่อการโจมตี ไม่ว่าจะเป็นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับที่ทางเยอรมันและอิตาลีเนี่ยต่างถึงแม้จะพยายามเข้ามาลุกลานครับแต่ก็ไม่สามารถฝ่าเทือกเขาแอลป์เข้ามาได้ ข้อต่อมานะครับถึงแม้ว่าพวกคนสวิสนะครับจะไม่ได้ไปรบ แต่พวกเขาครับก็มีกองกำลังกองทัพที่เข้มแข็ง โดยกองทัพของสวิตเซอร์แลนด์นะครับถือได้ว่าเป็นกองทัพพลเมืองครับทำให้สามารถเกณฑ์ไพร่พลเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว และพวกเขาเนี่ยยังมีระบบการเกณฑ์ทหารและการฝึกทหารสำรองเนี่ยอย่างเข้มแข็งทำให้ประเทศของเขานะครับมีศักยภาพในการป้องกันตัวเองอีกด้วย ต่อมาครับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยยังได้เป็นที่ตั้งของกาชาดสากล และองค์กรช่วยเหลือต่างๆครับทำให้ประเทศนี้นะครับมีบทบาทในการเป็นคนกลางครับทางการทูตในการช่วยเรื่องเจรจาสงบศึกและแลกเปลี่ยนนักโทษอีกด้วย หรือแม้แต่ครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองสวิตเซอร์แลนด์เองก็ได้เลือกที่จะทำการค้ากับทั้งเยอรมนีและทางฝ่ายสัมพันธมิตรครับทำให้ระบบธนาคารของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยถูกใช้เป็นที่เก็บทองคำของเยอรมนีพูดง่ายๆนะครับก็คือทำให้ตัวเองเนี่ยดูเป็นกลางที่สุดครับรักทุกคนนั่นเอง การเป็นกลางของสวิตเซอร์แลนด์นะครับไม่ใช่ว่าเพราะพวกเขาอ่อนแอนะแต่เพราะพวกเขาครับรู้จักที่จะตเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์มีระบบการป้องกันประเทศที่เข้มแข็งและมีนโยบายให้ประชาชนเนี่ยมีอาวุธเพื่อปกป้องตัวเองและให้ความรู้กับประชาชนของตัวเองครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับได้สร้างระบบธนาคารและเศรษฐกิจทำให้ประเทศของตัวเองเนี่ยมั่นคงและที่สำคัญคือสวิสเนี่ยได้วางตัวเป็นกลางในความขัดแย้งระหว่างประเทศอย่างชัดเจนเลยครับพูดง่ายๆนะครับถึงแม้จะรักทุกคนแต่ก็ไม่ได้มีการไปฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างออกนอกหน้านะไม่ได้ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งครับรู้สึกว่าน่าหมั่นไส้จังเลยทุกท่านครับเราลองมาคิดภาพตามกันนะว่าถ้าประเทศอื่นในโลกใบนี้เลือกที่จะทำตามแบบสวิตเซอร์แลนด์ครับก็คือเลือกที่จะเป็นกลางอย่างมั่นคงเนี่ยโลกของเรามันจะสงบสุขกว่านี้ไหมหรือสงครามมันจะน้อยลงกว่านี้หรือเปล่าครับ เอาเลยครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเรื่องเล่านี้เราจะเห็นได้ว่าสวิตเซอร์แลนด์นะครับคือหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าการเป็นกลางครับไม่ได้หมายความว่าอ่อนแอ และบางครั้งครับการเตรียมพร้อมให้ดีต่างหากครับอาจจะเป็นเหตุผลหลักเลยครับที่ทำให้คุณเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปต่อสู้หรือไปแย่งชิงอะไรกับใครเลยก็ได้นี่แหละครับมันคือการเอาตัวรอดของคนที่ฉลาดที่สุดนั่นเอง ถ้ายังไงก็เอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของแต่ละท่านได้นะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับและนี่คือ TheDocJourneypodcast เพราะทุกๆเรื่องมีที่มา